โอ้โอ้อยู่บ่อยู่
โดดแท้ เอาลูกบ่
โอ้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 พี่น้องพี่น้องโอ้
นี่
โอ้ติดอาวุธปานปากกระเดิดพี่น้อง
ขาวไง
มาไก่เฮาบ่โอ้ของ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  ของหยังโอ้โห มันของพี่น้องโอ้ยเข่าสามเลยบัดที่นี่พูดนะ จืดจืดเข่าบ่พี่น้อง โอ้โหเข่าเข่าเข่าพี่น้องโอ้มีหอดปลาสลิด ครับพี่น้องพูดนะ สลิดปลาขาวกับมี สวัสดีครับช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับ มื้อนี้มายกสะดุ้งคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้เอาสะดุ้งน้อยมาลงครับ แปดศอกเส้นเครื่องครับพี่น้อง ครับมายกอยู่ท่ามห้องหิรับครับพี่น้องเนี่ย แดดร้อนๆครับพี่น้อง <laughs> ช่วงประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงครับ ชืดเป็นยังไงครับพี่น้อง ครับฝนบ่ตกครับพี่น้องฝนบ่ตกหลายมื้อ ครับ เจสอมาเลี้ยงควายบ่เจ้า
เลี้ยงควาย
มาเลี้ยงควายเจ้าเหิมมาคือมาเอาหน่อไม้น้ำพร้อม
ต้องเลี้ยงควายผู้อินวันตัว
เลยแนวใดเจ้าน่ะ
ที่ดี
อ๋อ
เมาหน่อไม้ได้ฮอดเห็ดตัวพุ่น
เอาสร้างเป็นตะไน ครับพี่น้องเฮ็ดเพิ่งท่ามพี่น้อง นะ อืม
บ่อยากได้ดอกแต่ว่ามันเห็นเลยเอา
เห็นเลยเอาติ
อืม
ควรบ่ได้ตั้งใจเอาว่าถอน
ไว้ตั้งใจตั้งใจเอาหน่อไม้
<laughs> ครับพี่น้องเจสัว มาเลี้ยงควายว่าซั่นลังมือเราเลี้ยงควายปล่อยควายถิ่มไว้แล้วก็ไปหายกสะดุ้งครับพี่น้องครับสายยกสายย่อคือกันนะครับพี่น้องเนี่ย ครับแล้วก็ถ่าฝนคือกันครับ <laughs> ครับไปมาดูดมามวนน้ำกันครับมื้อนี้มกยกบ่ลุงหนึ่งเจ้าเพิ่นเนี่ย
จะสิโยกบ่โยกบ่ฮ้อนเมื่อยฮ้อนเอ้าโยกบ่ใส่มันขึ้นบ่ได้เลยบ่
ฮ้อนติ มันบ่ค่อยถูกบ่
บ่ใครคือ
อืม
แต่ละตัวแต่ละตัวเขามันก็ได้ขวดจริงๆ คุณ
โอ้
คุณ
ปลาคือบอนดีแท้
บอลไม่เหอะคุณ บ่บ่ตัวตัวบอลไม่ปุ่น
มันมาไกลเฮาซำบ่ ไปพี่น้อง ยาวลองมึงด้วย ยกแรกแหกหมานคือบอนไก่แท้ โอ้โอ้ดูบ่อยู่
โอ้คือโดดแท้ เข้าสะดุ้งบ่
โอ้ ว้าวว้าวพี่น้องพี่น้อง้ว้าว
โอ คุณดี
โอ้ติดอ่ะโอ้ปานปลากระเดิดคุณน้อง
กระโดดขาวไง
โอ้ปลาซิว ปลาซิวกระติด เดี๋ยวเดี๋ยวปลาซิวเขามีวิธีเอาอยู่ เอฟ ซี บอกว่าซั่นเพิ่นว่า ครับพี่น้อง เพิ่นว่าหงายสะดุ้งว่าซั่น โอ้
ไงเอาท่านน้องสี่บ่
เอาจังซี่ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ โอ้นั่นเห็นบ่ โอ้ นี่ ต้องมีวิธีเอา
กับเดือดขาว
ปลากระเดือกอันปลากระเดือกขาว ปลานางฟ้า
ตัดหัวขั้วตาแดดกับมันต่อกับแซวกันแหละ
เออเสียบมันแล้ว
ยำก็หัวขุนยำก็ขุน
ไปพี่น้องม่านมัน บาทแรก ถารุ่นบาทที่สองน้ำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวของจุ่มน้ำก่อน
มันคือบอลนี่มันคือบอลเบอร์เบอร์ไม่ขุนเลย
นี่ยังนี่เหอะบ่
ไม่เห็น
มันจีบอนเฮอเฮอในสะดุ้งนี่ละถ้าเบิ่งจักหน่อยกัน ยกสองครับพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อน ชืดชืดเขาวะพี่น้อง โอ้โหเขาเขาเขาพี่น้องโอ้มีหอดปลาสลิด ครับพี่น้องคุณนะ สลิดปลาขาวก็มีคุณนะ โอ้ ปลาสลิด <laughs> ปลาสลิดกับเขา ยาวไปครับพี่น้องยาวไป พี่น้องยาวยาวยาวโอ้ ชืดชืดโอ้เขาเขาพี่น้องเขาคุณ คุณนะครับมันต้องมีแนวอ้อย <laughs> คุณนะครับหัวอาหารอ้อยเลยครับพี่น้อง ปลาสลิดปู หืม ครับเอาห้ามอ้อยเนาะครับพี่น้อง ห้ามอ้อยโรยหนาครับพี่น้อง ป่าย่ามนี่มันต้องมีแนวอ้อยครับเพราะว่ามันโมเมนย่ามน้ำขึ้นเนาะครับพี่น้องป่าบ่อนดีดี เอาห้ามอ้อยเอาหัวอาหารอ้อยครับพี่น้อง ร้อนเขามา ดูนะ ป่าบ่อนดีขึ้นยังไงครับพี่น้องปลาสลิด ปลาสลิดถ้าได้ใหญ่เถอะครับพี่น้องประมาณตัวสองนิ้วสามนิ้วประมาณนี้ พูดนะบ่อนอยู่ข้างหน้าบุยบุยอยู่ ครับข้างหลังนุ่มหนาวมันก็มีครับมีหมองยกคือกันครับพี่น้องหมองเคยมายกตะกี้แหละครับพี่น้อง พูดนะพูดนะพี่น้องปลาบ่อนอยู่นะ เอา เบิ่งด้วยเขาวะ คือบ่อนอยู่ไก่แท้ ทึดทึดอู้นั่นนั่นนั่นพี่น้องอู้ปลาสลิด สลิดพี่น้องพูดนะพูดนะ โอ้ ตัวบักงามเลย ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้มือนี่หมานสลิดครับพี่น้อง ยาวตัวพี่น้องยาวตัว ยัวยัวยัวโอ้ยมาแล้วพี่น้องปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง <laughs> คุณน่ะโอ้ แม่คงกำลังงามครับพี่น้องคุณน่ะปลาเข็ง ปลาเข็งก็ได้ปลาสลิดก็ได้ครับพี่น้องมือนี่ แม่งามงาม พอดีปน สองตัวปนครับพี่น้อง จึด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 เข่าบ่พี่น้องโอ้เข่าบ่ที่นี่คน โอ้ล้ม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  ได้ฮอดปลาสลิดปลากระแยงน้อยก็ได้ครับพี่น้อง เขาบ่ จึ๊บจึ๊บโอ้พี่น้องเห็นไหมพูดนะโอ้ลมก็แห้งครับพี่น้องพูดนะปลาสลิด โอ้ เห็นไหมครับพี่น้อง สลิดตัวท่านใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง โอ้หมูปลาสลิดตัวนี้ พูดนะครับหมูปลาสลิดบ่อนหยาบหยาบหยาบอยู่ข้างหน้าพูดนะครับพี่น้องพูด ครับตัวประมาณสองนิ้วครับพี่น้องสองนิ้วกว่า ปลาสลิด ครับพี่น้องป่าอยู่ในภูมิผมนะครับ บ้วนสวดสวดสวดอยู่ครับพี่น้องเป็นปลาสลิดครับพี่น้องปลาสลิดปลาขาว นู่นนะ ครับยังบ่มาไกลสะดุ้งเลยเขาจอบจอบยกเอาครับพี่น้อง ปลาบ้อนดีปันยังครับพี่น้อง นี่ครับตรงนี้ก็เป็นบวกครับพี่น้องเป็นคล้ายๆเป็นเป็นแอ่งเป็นบวกบวกน้ำ ครับน้ำห้วยหลวงหลุดขึ้นมาครับพี่น้อง นี่ เบื้องทางหลังหนุ่มน้ำมนต์ก็สิเป็น เป็นน้ำครับเป็นเป็นบุ้งครับพี่น้องเพิ่นเอิ้นบุ้งเนาะครับเนาะ นี่ครับ น้ำก็สิมาแต่ทางพุ่นครับพี่น้องน้ำมันสิมาทางพุ่นไหลเข้ามาเนี่ยผ่านทางมาเนี่ยครับ นี่ ข้ามทางมานี่ล้นทางมานี่ครับพี่น้อง ล้นทางเข้ามา น้ำก็ขึ้นมาฮอดนี่แหละครับพี่น้องปีนี้ครับ ถ้าฝนอยู่ครับพี่น้อง ฝนลาปันยังครับพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิลาหรือว่ามันสิแล้งครับพี่น้องปีนี้ ครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง จอบจอบเฮา
เอาเครื่องบินปล่อย
ชืด โอ้ เงียบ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 ครับเงียบเงียบ <laughs>
ได้บ่ได้บ่หมานว่าฝนบ่ตก
พอได้กินอยู่ครับพอได้กินอยู่
อ๋อนี่สะดุ้งนี่สะดุ้ง
ปลาสลิดน้อย
ฮะ
ปลาสลิดซ้ำสองนิ้วสามนิ้วนี่ละ
บ่แล้วไปปล่อยส้มรถส้มรถส้มรถ มาส้มรถไป
<laughs> ไปยังกับพ่อ
ไปพอส้มรถ ถ้ากันว่าสิไปหาเอานอกกระซ่ามาไปปลูก ปลาสลิดทุกปลาเดือดเดียวเนี่ย
ปลาสลิด กับทางไล่อยู่เห็นบ่น่ะจะว่าไปยังไง สลิดนี่แหละ
เออแม่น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 ว่าไปปล่อยไปปล่อย
นะ
ไปปล่อย
ไปปล่อยปล่อยสาบ่ไปปล่อยลง
เออ วันปล่อยลงฟังนี่ไปปล่อยไปปล่อย
แล้วมันมีสาเหรอเว้ยล่ะ เอาไปกินเอาไปกินขั้วตากแดด ครับครับครับ เอาพี่น้องเงา จืดจืด จืดเขาปะโอ้ ปลาขาวพี่น้อง ขาวมุ่น ใหญ่มากมองนี่ลงมังครับพี่น้อง จืดจืดถือวะอู้พี่น้องเจ้ ตัวนึงตัวนึง สลิดสลิด จืดจืดโอ้นั่นนั่นพี่น้องอู้ <coughs> สลิดอีกแล้วสลิดอีกแล้ว โอ้ปีนี้ปลาสลิดหลายหลายพี่น้องปีนี้ ปลาสลิดแพร่หลายครับ ครับลมแห้งครับพี่น้องเมื่อนี้ เมื่อกี้เขาไปยกอยู่หุ่นนะครับตั้งสลุงอยู่ทั้งหุ่นละ ได้ล่องใหญ่มาตั้งน้องข้างหน้าน้องมึงครับพี่น้อง หืมหืมคือบ่อนใกล้ๆสะดุ้งแท้เอา จึดจึดจึดโอ้พี่น้องนั่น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 เอาอีกแล้ว โอ้สลิดสลิด <laughs> พูดนะ เมียนี่งามเลย ครับโอ้มีแต่ปลาสลิดพี่น้องตะสวน จวดจวด เขาบ่ โอ้นั่นพี่น้องอู้จ้ะโดดลงเลย สลิดสลิด <laughs> โอ้บาดนี้กระทึก โอ้ปลาสลิดขึ้นหลายถึงเนาะพี่น้องเนาะ พูดน่ะโอ้ได้สี่ตัวพุ่นนะครับพี่น้องมาเนี่ย ได้แต่ปลาสลิด เงาพี่น้องเงา พี่น้องไปแล้ว นั่นปลากระเดิด อันนี้ปลากระโดดเขาไว้บัดที่นี่ ลมก็เย็นครับแดดก็ร้อนครับพี่น้อง สองอาการเลยมือนี่ จวดจวด หืม นี่นะพี่น้องปลาขาว จืดจืดอู้พี่น้องคุณอ่ะ เข้าแล้วเข้าแล้ววะที่นี่ สลิดสลิด ว่าแล้ววะ สิบ้อนไปทางไหน มันต้องหลงหลงส่วนเขาสะดุ้งเฮาละ <laughs> อืม มาแล้วครับพี่น้องคุณอ่ะ โอ้ จืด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 เขาบ่พี่น้องว่าที่นี่ จืดจืดนานพี่น้องเขาแล้วเขาแล้ว <coughs> เขาแล้วหนึ่งตัวครับพี่น้องคุณนะ สลิดสลิด ครับบาทละตัวครับพี่น้อง <laughs> ซ้ำนี่แหละครับมันบ่เขาเป็นหมูเนาะครับเนาะ ได้บ่ได้เขาก็มาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยืด เขาว่าเขาอู้เขาเขานั่นนั่นนั่นพวนพี่น้อง โอ้หมูป่าเดิดน้อย เขาคือเก่าสวดคือเก่าครับพี่น้อง สวดสวด จอพี่น้องนั่นเห็นบ่อยู่ทางหน้าเห็นบ่พูดน่ะพูดน่ะ มาไก่เฮาบ่ โอ้ของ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  ของหยังโอ้โห มันของพี่น้องโอ้ยเข่าสามเลยบัดที่นี่พูดน่ะ ปาด สลิดพี่น้อง โอ้ขาดซ้ำบัดที่นี่สลุงไฟ โอ้ย เอาไหมเอาไหม ไว้ทางไหม มันของแล้ว นู่นพี่น้องบอดอยู่ทางหน้าแล้ว อยู่หน้าสะดุ้งผมหุ่นนะพูดนะ จากน้อยก็มาเป็นหมูเป็นหมู ใจเย็นครับพี่น้อง ครับ รุ่นรุ่นมวนมวนน้ำกันครับพี่น้อง จากน้อยก็มาจากน้อยก็มา จืดจืดอ๋อนั่นน่ะพี่น้องเขาแล้วเขาแล้วแล่นแล้วพูดน่ะพูดน่ะ อืม ครับอู้ มาแล้วมาแล้ว แล่นลิดลิดลิดในสะดุ้งเลยครับพี่น้องขั้นเขา ครับมื้อนี้ปลาสลิดมาแรงครับพี่น้องมื้อนี้ นี่แต่ปลาสลิดล้วนๆเลยครับ หุ่นคู่บอลในสะดุ้งพี่น้องโอ้คาตะเว้าเขาบ่เนาะเขาบ่เนาะ เขาบ่พี่น้องเขาบ่แน่นบ่ จึ๊ดจึ๊ดนั่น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 โอ้ เขาเขาครับพี่น้องเขานั่นเห็นบ่ ดูน่ะ เห็นตะบอนในสะดุ้งว่าท่าน นวลเลยเฮา หัวเต่าลงเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง ครับโอ้ยยามเก่าพี่น้อง ว่าแต่ได้จับสะดุ้งมือใดก็ได้ครับพี่น้อง มือหนึงนี่ต้องจับสะดุ้งแล้วครับพี่น้องชั่วโมงสองชั่วโมงก็มีแห้งแล้วครับ คนมันมักเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับบ่เชื่อลองเบิ่งครับพี่น้องผู้ใดบ่เคยยกสะดุ้งครับไปยกลองเบิ่งนะ คันบ่เชื่อครับ ยาม ปานค่อยน้อยกินก้าพุ่นละครับพี่น้อง ครับเสียงลมครับพี่น้อง ได้ยินบ่เนาะเสียงวูวูบ่เนาะนี่ ในโทรศัพท์นี่ ครับช่วงนี้ก็ตะเวนใกล้ตกดินแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำมวลนำกันอีกจักหน่อยเนาะ จวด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  สวดสวดแท้ ดึดดึดตัวแล่นบ่ เงียบเงียบเงียบ บ่อนมาแล้วครับพี่น้อง มาใกล้สะดุ้งเขาแล้ว สักครู่สักครู่ ใกล้แล้วครับพี่น้อง นิดนึงอีกนิดนึง ชืดชืดไล่ป่ามาเด้อปูเด้อ ไล่ป่ามาเข่าสะดุ้งเด้อ จืดเขาบ่นั่นนั่นนั่นเห็นบ่พี่น้อง เขาอีกครับพี่น้องพูดน่ะ โอ้ พูดน่ะ ตัวมันขี้ไล่เด้ครับมันบ่น้อยปานใดเด้ครับพี่น้องพูดน่ะ คันแม่นเอาไปปล่อยก็โอเคแล้วครับเนี่ย เป็นไงครับพี่น้องม่วนบ่พี่น้อง ครับ เอฟ ซี อันผู้ใดมักยกมักย่อนะครับพี่น้องมักรุ่นน้ำกันนะครับ เบิ่งแล้วม่วนบ่น้อพี่น้องเนาะ ชิดโอ้ ป่าบ่แล่นหรอกครับพี่น้อง ยกอีกจัก สองยกเนาะครับพี่น้องพี่น้อง ป่ามันมาบ่อนอยู่ว่างหันไหมบ่อนอยู่รอข้างสูงมัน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 ขึ้นบุญขึ้นบุญขึ้นอยู่
ขึ้นมาให้หน้าจน ขึ้นขึ้นนั่นเป็นบก นก แตกสวดสะดุ้งน้อยบ่
อืม
นี่ถือว่ามาเบิ่ง ปลาสลิดบ่ยันหนึ่งดู
ปลาสลิด
อืมปลาสลิดแล้ว ใส่ยังสั่นสมบูรณ์หาใส่ดี
พูนอยู่ของเนี่ยของกับมีดิ
ปลาสลิดตัวทุกคนเป็นปลาขาว
ไปครับ อันสุดท้ายเป็นยังไงหมานบ่ เขาบ่ จืดเงียบกิ๊บ ไปเก็บสะดุ้งก่อนครับพี่น้องมาที่นี่ ไปครับพี่น้อง มาเบิ่งปลาน้ำกันครับพี่น้องมือนี่ครับสรุปปลามือนี่ครับสะดุ้ง สะดุ้งทีครับพี่น้อง พูดนะ ครับปลาสลิดเป็นส่วนใหญ่ครับพี่น้องเป็นปลาสลิดปีนี้เนาะครับเนาะ พูดนะ มือนี้หมานอยู่ครับพี่น้องปลาสลิดเป็นกิโล หนึ่งกิโลครับ อืม ครับตะสวรรค์เนาะครับเนาะโอ้มือนี้ม่วนอยู่ครับพี่น้อง ครับ ไป ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปนึงครับฝากพี่ฝากน้องเฮาครับมื้อนี้ก็ม่วนอยู่ครับพี่น้องครับได้ม่วนได้ลุ้นคือเก่าครับพี่น้องว่าแตะได้ยกเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ